สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของเลขมีที่มาที่ FC รอคอยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า FC คอมเมนต์เข้ามาเยอะมากอยากให้ลงให้จัดให้แล้วนะคะ ขอมาจัดไปเลยทันทีเนาะ ของเลขมีที่มาต้องกราบขอโทษขออภัยลงช้าไปหน่อยค่ะวันนี้ มีภารกิจหลากหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอัดคลิปกันยากเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นบุญกฐินเนาะค่ะเนาะเพิ่นเปิดเครื่องเสียงเนาะค่ะ ว่าจะลงแต่เช้าๆก็ลงบ่ได้พ่อแม่พี่น้องอะลงตอนใดก็ได้คือเก่าแหละเนาะเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่กดเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาด้วยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปเราไปดูตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มากันเลยค่ะ ว่าจะถูกใจ FC ไหมเนาะค่ะเนาะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของเลขมีที่มาที่ FC รอคอยเนาะค่ะเนาะ FC รอคอยเยอะมากเลขมีที่มาเพิ่นบอกว่าลงคลิปให้แน่ของเลขมีที่มาลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ หลักร้อยหลุดเด้อค่ะ หลักร้อยแม่นๆเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะเข้าแต่หลักสิบนะคะ เอาวันนี้มาติดตามชมของเลขมีที่มาว่าจะให้ตัวไหนเนาะเพราะว่า FC เรียกร้องเข้ามาเยอะ ก่อนจะไปดูเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่น เฮามาเบิ่งก่อนว่า ของเพิ่นเป็นจังใดเนาะค่ะ มีประวัติให้เบิ่งก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีประวัติให้ดูก่อนนะคะสำหรับ FC ใหม่เพิ่งเข้ามาเนาะ สำหรับ FC ใหม่เพิ่งเข้ามา เราต้องดูประวัติไปก่อนเด้อค่ะ ว่าของเขาเดินยังไงเดินแบบไหน เห็นชัดเจนบ่พ่อแม่พี่น้อง เอามาให้ใกล้ๆจอแล้วเนาะค่ะเนาะ เข้าทุกอาทิตย์นะคะ นี่จะเป็นเดือน8เนาะ ฝั่งนี้จะเป็นเดือน9แล้วก็เดือน10รวมกันเนาะต่อไปเดี๋ยวมาดามจะแยกให้เดือน10หรือเดือน เป็นเดือนเดือนไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่า บ่ต้องเป็นเดือนเดือนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดือนหนึ่งมี4อาทิตย์เนาะจะทำเป็น4อาทิตย์ให้เนาะ จะได้ดูง่ายๆ อันนี้เป็นร่วมไปอยู่ กราบขอโทษขออภัยบ่ชัดเจนไปได้เนาะค่ะ ต่อไปจะทำเป็น4อาทิตย์เนาะเพราะว่าจะมีจันทร์พุธศุกร์ให้ตลอด เบิ่งความปังของเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ดูความปังของเลขมีที่มาจับคู่แม่นมาก จับคู่แม่นมากนะคะ น่าติดตามอยู่ด้วยเนาะ เห็นชัดเจนว่าพ่อแม่พี่น้อง3ตัวก็แตกมาแล้ว2ตัวบนล่างก็ผ่านมาแล้วเนาะนี่เนาะ3 2ตัวบนล่างเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดถือว่าเดินดีพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเดินดี หลุดน้อยมากถ้าเปรียบเทียบกับ ของ คนอื่นเนาะค่ะเนาะ ถือว่าเดินดีนี่จะเป็นอาทิตย์ที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้อง จับคู่เข้าไปวันจันทร์นะคะ8 9นะคะ แล้วก็มาหลุด1งวดเนาะแล้วก็มาเข้าวันศุกร์ที่ผ่านมาเข้าแต่ตัวรูด4วันจันทร์ที่จะถึงเขาให้2กับ5ว่าจะผ่านไหม อ้าวชอบก็เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องสำหรับ FC แฟนคลับของเลขมีที่มาจัดให้ค่ะ จัดให้แล้วนะคะ อ่ะรอติดตามชมบาทนี้เฮามาชมไปน้ำกันว่าเพิ่นสิให้ตัวใดมาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้ทั้ง7ทั้ง4เด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่แยกกันมาเนาะแต่อยู่ข้างบนเนาะค่ะแต่อยู่ข้างบนวันนี้เรามาติดตามชม ว่าเลขมีที่มาจะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังไหมจะผ่านอีกหรือเปล่าเนาะค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามด้วยเด้อค่ะ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะเอาบ่ล่อช้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง เตรียมตัวแคปหน้าจอไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาของเลขมีที่มาให้มาในงวดวันที่ 21 วันจันทร์นะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อค่ะเด้อ พรุ่งนี้แล้วนะคะพรุ่งนี้รัฐบาลลาวจะออกอีกแล้วเตรียมตัวเขียนพ่อแม่พี่น้องสำหรับผู้เขียนเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับคนที่แคปหน้าจอเป็นเตรียมตัวแคปหน้าจอค่ะ เลขมีที่มาให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งในวันที่ 21 ตุลาคม 2567 2 กับ 5 2 ตัว 6 หางอย่าลืมว่าหลักร้อยเพิ่นแม่นเด้อ2 ตัว 6 หาง 92 9 29 <laughs> ขอโทษขอไว้พ่อแม่พี่น้อง FC ว่าเอ้าผิดอยู่หันลาว่าซั่นว่าโอ้ยขอโทษเด้อค่ะเด้อกันเฮ็ดให้รำคาญหูรำคาญตาเนาะกันเนาะเขียนผิดเขียนถูกอยู่หันละพะนะเพิ่นว่าเนาะเอาบ่ได้ว่ากันดอกมาว่าโลดเพราะว่ามาดามเฮ็ดผิดอีหลีเนาะ <laughs> บ่เครียดบ่เครียดเพิ่นเว้าความจริงเนาะ <laughs> เพิ่นเว้าความจริงเนาะเพิ่นก็ว่าเขียนผิดอยู่หันละซั่นอุ้ยเพิ่นคือสิรำคาญแฮงเนาะแต่ว่าก็ยังดีเด้เพราะว่าคิดจังใดก็มาคอมเมนต์จังซั่นโลดแหมโอ้ย <laughs> กราบขอบคุณขอบคุณเนาะค่ะเนาะขอโทษขออภัยเอามื้อนี้บ่เขียนผิดค่ะแต่ว่าอ่านผิดเนาะ เอาใหม่เอาใหม่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเพิ่นก็มาเปิดเพลงใส่อีกละก็เลยสิได้หยุดกันไว้ก่อนจังสิต่อได้เด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเว้าแม่บ้านเฮาเพิ่นสิเปิดเครื่องยามมื้อเช้าเนาะขนาดเฮ็ดแต่เช้าเด้อนี่ขนาดเฮ็ดแต่เช้าเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องได้ยินเสียงอยู่บ่ฮึโอ้ยก็สิได้ยินอยู่ล่ะเอาหยุดไว้จักหน่อยซะก่อนพ่อแม่พี่น้องให้เพิ่นผ่านไปก่อนเฮาจังมาต่อใหม่เนาะค่ะเนาะมาต่อกันใหม่บาดนี้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นปิดเครื่องไปแล้วเนาะค่ะเนาะเรามาต่อกันใหม่ว่าของเลขมีที่มาที่ให้มาฮอดไสแล้วเนาะมาดามก็ลืมแล้วเด้อบาทนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาลาวพัฒนาในวันที่ 21 ตุลาคม 2567 วันจันทร์คือพรุ่งนี้นะคะ ลงให้ก่อน1วัน เพราะว่า FC เรียกร้องเข้ามาเยอะมากเนาะตัวเน้นตัวเจาะเอาไปเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะอ่านให้ใหม่เลยเนาะค่ะ2ตัว6หางนะตัวรูดจะเป็น2กับ5ติดไว้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลักร้อยหลักสิบเนาะ2กับ5แล้วก็3 2ตัว6หาง29 20 21 59 50 51เบิ้ลก็จะเป็น22 3ตัว3 3ตัว4หางก็จะมี259 250 251 225นะคะตัวเน้นตัวเจาะ29 2 21 59 51 3ตัวเน้น2หาง259 251เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามกองเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องแล้วเรามาติดตามชมว่าของเพื่อนๆ7เซียนดังใครเข้ามั่งเนาะค่ะของเลขล็อกกิ๊กนะคะเลขล็อกกิ๊กเข้าไปตัวรูดถือว่ายังไม่หลุดเนาะของเขาเหนียวแน่นมากๆเนาะค่ะเนาะเลขล็อกกิ๊กถ้าใครต้องการคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ของเซียนหนุ่มค่ะของเซียนหนุ่มก็ยังเดินอยู่นะคะเข้าไปที่ตัวรูด4เนาะจับคู่ให้40เข้า41น่าเสียดายพ่อแม่พี่น้องอ่ะถ้าใครต้องการคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวตามให้เนาะค่ะเนาะของซองสุวรรณเข้าไปตัวรูด1นะคะจับคู่ให้เกินเนาะค่ะเนาะจับคู่ให้เกินแต่ว่าเกียบแตก3ตัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อกันนี่เด้อของเลขซองสุวรรณเนาะเกือบแตก3ตัวเพราะว่าให้มา137รัฐบาลลาวออก43เอ้ย4741เนาะแต้มเดียวเด้อค่ะถ้าตัวนี้เป็น4ก็แตก3ตัวเด้อค่ะเพราะว่าของซองสุวรรณเคยแตกมาแล้วเนาะแล้วก็เลขลับนางฟ้าเดี๋ยวลงให้นะเพราะว่ามี FC เรียกร้องเข้ามารอเลขลับนางฟ้าเพราะว่าของเขาตัวรูดกอดคอกันมา จับคู่ให้เฉียด จับคู่ให้เฉียดเนาะให้ 71 ออก 70อ่ะรอติดตามชมพ่อแม่พี่น้อง พาดของเพิ่นเข่าเทิงตัว เทิงบนเทิงล่างเนาะ สองเด้งสามเด้งคุณตัวนี้พ่อแม่พี่น้อง สามเด้งเลยอ่ะรอติดตามชมเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะสำหรับ FC ที่ต้องการของเลขลับนางฟ้า เอาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งถ้าใครจะตามของ เลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเด้อค่ะเด้อแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็คอมเมนต์ดีๆให้กันและกันเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสปป.ลาวกันสู่ขู่สู่คนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ